สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่8พฤศจิกายน2563นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนขอบคุณนะครับสบอเบ็ด279ลุ้นสนุกทุกสังเวียนมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวระหว่างยกโปรโมชั่นจัดเต็มสนใจก็ลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับโดยที่แอดไลน์เข้าไปที่ @sbb279 มีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @sbb279 เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับโดยที่ถ่ายทอดสดทางช่อง GMM 25 เวลาเที่ยงตรงนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทย7สีเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง GMM 25 เวลาเที่ยงตรงนะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือนาตาลีสอสละชีพนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่พรสวรรค์เล็กนครศรีนะครับพิกัด120 ปอนด์เมื่อเช้าทั้งคู่มา120 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับที่ดูจะได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับแต่ว่า3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงชนะรวดเลยฝ่ายน้ำเงินก็มีชนะ2แล้วก็แพ้1นะครับฟอร์ม ทางด้านฝ่ายแดงดูจะได้เปรียบนะครับเพราะฟอร์มสดนะครับร่างกายดีวันนี้เรทเปิด19อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับฟอร์มสดกว่าผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนาตาลีสอสละชีพนะครับดูว่าเสียเปรียบช่วงแต่ว่าฟอร์มสดกว่าร่างกายดีกว่าน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านพรสวรรค์เล็กนครศรีไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้เรทเปิด19อยู่ที่ฝ่ายแดงนาตาลีนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนาตาลีสอสละชีพ ส่วนคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือบินลาดินศักดิ์ชาตรีนะครับสิทธิ์ชาตรีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือพงศิริช้างจันทบุรีนะครับพิกัด122 ปอนด์นะครับเมื่อเช้าทั้งคู่ก็มา122 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ฝ่ายแดงนะครับบินลาดินดูจะได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับคู่นี้เรทเปิดใครต่อรองนะครับคู่ขี้สูสีเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงบินลาดินนี่ฟอร์มยังมีสะดุดอยู่นะครับชนะ1ครั้งนะครับ3ฟอร์มหลังชนะ1ครั้งแพ้ไปถึง2เลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่พงศิริ3ฟอร์มหลังชนะรวดทั้ง3ไฟนะครับฟอร์มดูดีกว่านะครับฝ่ายน้ำเงินร่างกายดูดีกว่าอาจจะเสียเปรียบช่วงนะครับแต่ว่าร่างกายดูดีกว่าฟอร์มสดกว่านะครับเรทเปิดใครต่อรองคู่ขี้สูสีเลยนะครับผมมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพงศิริช้างจันทบุรีฟอร์มสดกว่าร่างกายดูดีกว่า ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการฝ่ายแดงลูกขวัญสจว่าว8ริ้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเฉียบขาดประพงสว่างพิกัด127 ปอนด์นะครับเมื่อเช้าทั้งคู่มา127 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับลูกขวัญที่ดูจะได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับ3ฟอร์มหลังของทั้งคู่นี่ชนะ2แล้วก็แพ้1มาด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงลูกขวัญนี่หลังจากโควิดเริ่มขี้ขายนะครับเริ่มกลับมาเคลื่อนไหวร่างกายไว้2ไฟต์แล้วนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเฉียบขาดนี่ต่อยไว้ไฟสุดท้ายก็เดือนกุมภาพันธ์นะครับก่อนโควิดจะเริ่มระบาดนะครับแล้วก็หยุดเรือเวทีไปถึง9เดือนเลยครับไฟนี้กลับมาไฟแรกนะครับในรอบ 9 เดือนหลังจากโควิดเริ่มคลี่คลายผมมองว่าร่างกายน่าจะดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงลูกขวัญนะครับที่เคลื่อนไหวร่างกายไว้แล้ว 2-3 ไฟนะครับเพราะว่า หลังจากโควิดคลี่คลายนี่กลับมาเคลื่อนไหวร่างกายไปแล้วแล้วที่สำคัญนี่อยู่ในสายเครือข่ายทีมงานคนจัดนะครับบรรยากาศในเวทีดูจะได้เปรียบนะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลลื่นดีกว่านะครับเลทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงลูกขวัญสจว่าว8ริ้วนะครับผมก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับลูกขวัญสจว่าว8ริ้วเคลื่อนไหวร่างกายอยู่สม่ำเสมอมากกว่าเข้าที่เข้าทางมากกว่านะครับฝ่ายน้ำเงิน เฉียบขาดอาวุธหนักแรงก็จริงนะครับครบเครื่องหนักแรงนะครับหมัดหนักศอกคมแต่ว่าเรือเวทีไป9เดือนกลับมาไฟนี้ผมมองว่าร่างกายยังไม่เข้าที่ครับเรทเปิด 5-4 ที่ฝ่ายแดงลูกขวัญนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงลูกขวัญสจว่าว8ริ้ว ส่วนคู่ที่4หลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือพรหมลิขิตแสงมรกตส่วนฝ่ายน้ำเงินเจ้าฉลามสขมนูนอินช่วยนะครับพิกัด101ปอนด์เมื่อเช้าทั้งคู่มา101ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับที่ได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับ เลทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับผมลิขิตแสงมรกตเคยเอาชนะมาแล้ว1ครั้งนะครับครั้งนี้วันนี้เป็นการแก้มือของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเจ้าฉลามนะครับแต่ว่าวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับผมลิขิตน่าจะเป็นหนังม้วนเดิมน่าจะเอาหนังม้วนเก่ามาฉายใหม่นะครับน่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนไปได้อีก1ครั้งนะครับเลทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงพรหมลิขิตผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพรหมลิขิตแสงมรกตน่าจะย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่ง มวยชอบที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับมองไปที่คู่ที่3เลยนะครับคู่เอกนำรายการมองไปที่ฝ่ายแดงลูกขวัญสจว่าว8ริ้วนะครับเลทเปิด 5-4 มวยชอบที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับมองไปที่คู่ที่3ฝ่ายแดงลูกขวัญสจว่าว8ริ้ว มาต่อกันที่ศึกมวยไทย7สีเลยนะครับ ถ่ายทอดสดเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับวันนี้เป็นมวยไทย7สีล้วนๆนะครับแต่ว่ามีการปรับปรุง แก้ไขคู่มวยนิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่าฝ่ายแดงคู่เอกนะครับคู่ที่4เดิมทีจะเป็นฉลามกับเพชรภูไทยนะครับแต่ว่าฉลามป่วยนะครับแจ้งถอนไปนะครับทางทีมงานจึงดึงเอาคู่นี้ออกไปนะครับแล้วก็ดันเอาคู่ที่3นะครับนักรบกับศิวกรนะครับดันมาเป็นคู่เอกส่วนคู่ที่3นะครับก็ไปดึงเอาทางด้านสถานฟ้ากับเพชรอัศวินมาเข้าเวรแทนนะครับในคู่ที่3ก็มีการปรับปรุงคู่มวยนิดหน่อยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่1ก่อนนะครับวันนี้เป็นมวยไทย7สีล้วนๆนะครับสัปดาห์หน้าถึงจะได้ลุ้นมวยรอบปูนเสือกันนะครับแฟนมวยรอบปูนเสือก็อดใจไว้อีก1อาทิตย์นะครับวันนี้เป็นมวยไทย7สีล้วนๆนะครับ มาดูคู่ที่1ก่อนนะครับคู่ที่1ฝ่ายแดงก็คือเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือธรณีลูกวิทยานะครับพิกัด110ปอนด์เมื่อเช้านะครับเพชรเอกมา 110.5 ลด 0.5 ส่วนฝ่ายน้ำเงินเหนือธรณีมา 110.1 ลด 0.1 นะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ใกล้เคียงกันนะครับปาดหัวตัวเท่าเลย ทางด้านฝ่ายแดงเพชรเอกนี่24 ปีนะครับจากสระบุรีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติจำรูนนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับโดยมีพันตำรวจตรีจำรูนคำมานะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวาเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกในล็อตรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเหนือธรณีนี่21 ปีนะครับจากกาฬสินธุ์ฟิตซ้อมอยู่ที่ปปวิทย์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับโดยมีคุณสำราญลื่นนะครับเป็นผู้จัดการมวยซ้ายนะครับคู่นี้ซ้ายกับขวาเจอกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเหนือธรณีนี่เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีนะครับดักเตะดักแทงในมีไล่แขนขวางหน้าป้ายหน้าค้ำเสียบขวางแทงแรงนะครับคู่นี้สถิติเก่าๆเคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับวันนั้น ชกกันที่พิกัด110 ปอนด์นี่นะครับแล้วก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรเอกที่เคยเบียดเอาชนะคะแนนมาแล้ว1ครั้งนะครับครั้งนี้เป็นการแก้มือของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเหนือธรณีนะครับซึ่งครั้งนั้น น่าจะเป็นการกลับมาในไฟแรกหลังโควิดเริ่มจะคลี่คลายนะครับมองดูว่าร่างกายอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับวันนี้การฟิตซ้อมการเตรียมตัวเต็มร้อยด้วยกันทั้งคู่นะครับวันนี้ผมก็เลยมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือธรณีลูกวิทยานะครับดูว่าวงนอกหลักเหลี่ยมอาวุธเร็วกว่านะครับอาวุธเร็วกว่าการกลับมาไฟแรกอาจจะยังไม่ 100% แต่ว่าวันนี้มองว่าน่าจะ 100% สมบูรณ์เต็มที่นะครับเรทเปิด 5-4 นะครับอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือธรณีลูกวิทยานะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะใช้จังหวะฝีมือนะครับอาวุธที่รวดเร็วกว่าวงนอกนะครับเร็วกว่าชิงทำก่อนต้นๆออกนำไปก่อนนะครับท้ายๆปลายๆนี่มีการเก็บกันอาวุธคู่ต่อสู้ดีๆนะครับบังแล้วโต้มีเถียงตลอดนะครับน่าจะประคองเกมเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนแก้แค้นได้สำเร็จนะครับคู่นี้เรทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือธรณีมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือธรณีลูกวิทยา ส่วนคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือโคโบต้าอพิมลศรีหรือว่าลูกมะขามหวานนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เพชรแสนแสบออสตึกแดงพิกัด118 ปอนด์เมื่อเช้านะครับฝ่ายแดงคูโบต้ามา 117.7 นะครับขาดไป 0.3 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนแสบมา 118.5 ลดไป 0.5 นะครับคู่นี้เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูจะได้ลอยกว่านะครับได้สูงกว่านิดๆนะครับได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้ลอยกว่านะครับ คูโบต้านี่ก็18 ปีนะครับจากบุรีรัมย์ฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกมะขามหวานนะครับอยู่ในความดูแลของเฮียเบี้ยวนะครับสอบต.ทองอินแม่นสอนนารานะครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกหนักแรงนะครับในล็อกรัดมัดตีนะครับฟอร์มสดเลย3ฟอร์มหลังชนะรวด ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนแสบนี่ย่างเข้า17 ปีนะครับย่างเข้า17 ปีนะครับอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สจารุวรรณนะครับโดยมีคุณแชมป์สจารุวรรณนะครับดูแลการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายอีกหนึ่งคู่นะครับคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่ซ้ายกับขวาเจอกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนแสบนี่เป็นมวยซ้าย จังหวะฝีมืออาวุธหนักแรงนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกศอกคมนะครับเป็นมวยซ้ายทั้งแถบนะครับในไล่แขนขวางหน้าไปหน้าค้ำเสียบขวางแทงศอกสั้นอันตรายนะครับฟอร์มหลังๆนี่อาจจะดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนิดๆนะครับเพราะว่า3ฟอร์มหลังชนะ1แล้วก็แพ้ไปถึง2นะครับฟอร์มทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่านะครับ แต่ว่า เด็กฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนแสบไม่ต้องบอกว่าโตไวมากๆเลยนะครับก่อนโควิด ปลายปีที่แล้วยังชกอยู่แค่108 ปอนด์นะครับพอมาถึงปีนี้ข้ามมาปี 63 นี่ขยับเวทพิกัดไฟล่าสุดนี้ชก116 ปอนด์ไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้มา118 ปอนด์ค่อนข้างจะโตเร็วมากร่างกายโตเร็วมากนะครับเด็กทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนแสบออตึกแดงต้องบอกว่าเป็นเด็กที่โตเร็วมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับเรทเปิดมาคู่ขี้สูสีนะครับถึงแม้ว่าฟอร์ม ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงคูโบต้าฟอร์มดูจะดีกว่าได้เปรียบนะครับแต่ว่าเรทคู่ขี้สูสีเลยนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูว่ามีอาวุธหนักแรงคอยขู่ดักเล่นงานอยู่แล้วนะครับเรทเปิดเสมอนะครับเสมอฝ่ายแดงคูโบต้านะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงคูโบต้าอพิมลศรีหรือว่าลูกมะขามหวานนะครับดูว่าชื่อมวยอาจจะดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าชกเวทพิกัด117 118 ปอนด์อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนแสบนี่เด็กเริ่มโตขึ้นมานะครับปล่อยเวทพิกัดมาเป็น118 ปอนด์นะครับดูว่าเวทพิกัดทางด้านฝ่ายแดงดูได้เปรียบมากกว่านะครับชกอยู่เวทนี้เป็นประจำมากกว่านะครับแล้วก็ฟอร์มสดกว่าด้วยร่างกายน่าจะดูดีกว่านะครับแต่ว่าเรทคู่ขี้สูสีมากเลยนะครับเรทเปิดเสมอฝ่ายแดงคูโบต้านะครับก็ผมก็ยังชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับคูโบต้าอพิมลศรีหรือว่า ลูกมะขามหวานน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรแสนแสบออสตึกแดงไปได้แบบสนุกคู่ขี้นะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับคูโบต้าอพิมลศรีเลทเปิดเสมอ ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือสถานฟ้าเสริมพรวิวัฒน์หรือว่าซากามินะครับหรือว่าอีมิเนนแอร์ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตพิกัด128 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ฝ่ายแดงสถานฟ้ามา 127.4 ขาดไป.6 ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรอัศวินมา 127.6 ขาดไป.4 นะครับคู่นี้ ความสูงความยาวนี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับอาจจะเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะได้ลอยกว่านิดๆนะครับลอยกว่าไม่เยอะนะครับทางด้านฝ่ายแดงสถานฟ้านี่ก็ด้วยวัย 33 ปีเลยนะครับจากศรีสะเกษนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอีมิเนนแอร์นะครับโดยมีทนายต่อยสมบูรณ์นิรุตติเมธีนะครับเป็นผู้จัดการเป็นมวยขวานะครับอาวุธครบเครื่องเลยต่อยหมัดฟันศอกนะครับในล็อกลัดมัดตีอุ้มตีแล้วก็อุ้มเอาคู่ต่อสู้ไปเททิ้งให้คู่ต่อสู้เสียหลักเสียเหลี่ยมเสียอาการมวยนะครับเป็นลูกเก่งของด้านสถานฟ้านะครับแต่ว่า3ฟอร์มหลังนี้ต้องบอกว่า แพ้รวดทั้ง3ไฟต์ดูว่าร่างกายไม่ดีนะครับเพราะว่าด้วยวัย 33 นะครับอยู่ในช่วงท้ายๆของการชกมวยแล้วนะครับเพื่อนรุ่นเดียวกันนี่น่าจะเลิกไปค่อนข้างจะเกือบจะหมดแล้วนะครับแต่ว่าสถานฟ้าต้องบอกว่าดูแลร่างกายได้ค่อนข้างดีนะครับด้วยวัย 33 ปีแล้วยังขึ้นชกได้นะครับแต่ว่าช่วงหลังๆต้องบอกว่าร่างกายเริ่มที่จะกรอบนะครับเริ่มที่จะกรอบโดนตรงไหนมีสะดุ้งแล้วก็มีเจ็บให้เห็นนะครับ7ฟอร์มสุดท้ายของทางด้านฝ่ายแดงสถานฟ้านี่ต้องบอกว่าแพ้รวดเลยนะครับดูว่าร่างกายไม่ดีนะครับ3ฟอร์มสุดท้ายของสถานฟ้าก็มีแพ้คะแนนจากดาววิษณุกลการที่ช่อง7นะครับวันนั้นแพ้แบบสู้ไม่ได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนวันมีโชคสิทธินายกทวีปตะพงที่ช่อง7สีแพ้สังขารนะครับวันนั้นดูว่าสังขารไปปลายแล้วก็มียุบไปเองนะครับล่าสุดนี่แพ้เพชรละภาสอโสพิษที่ธนกรสเตเดียมนะครับวันนั้นไปแทนด้วยนะครับไปแทนก็ถือว่าร่างกายก็ท้ายๆก็สังขารตัวเองก็ดูไม่ค่อย ท้ายๆมี ยุบมีแผ่วให้เห็นอยู่เป็นประจำก็เลยแพ้ไปนะครับ3ฟอร์มหลังนี่แพ้รวดเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงิน เพชรอัศวินนี่ด้วยวัย 20 ปีนะครับจากชัยภูมิฟิตซ้อมอยู่ที่ทีเด็ด99นะครับอยู่ในความดูแลของเฮียตีสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับเป็นมวยขวาอาวุธครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกในล็อกรัดมัดตีมีลูกถีบทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ทำให้เสียหลักเสียเหลี่ยมนะครับเสียอาการเสียทรงมวยนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ก็ฟอร์มถือว่ามีสะดุดอยู่เหมือนกันนะครับ3ฟอร์มหลังนี้แพ้รวดเหมือนกันนะครับมีแพ้คะแนนเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ที่อตก3นะครับวันนั้นต้องบอกว่าหมด4ยกเป็นต่อหลายช่วงตัวนะครับยก5มาพลาดโดนหมัดของทางด้านเจ้าเสือใหญ่โดนนับ8นะครับพลิกแพ้ไปหลังจากนั้นก็ไปแพ้ เจ้าเสือใหญ่ที่หาดใหญ่อีก1ครั้งนะครับล่าสุดก็แพ้วุฒิไกรวจักรวุฒิที่อตก3นะครับวันนั้นแพ้ความใหญ่เลยนะครับ3ฟอร์มหลังนี่แพ้รวดเลยนะครับแต่ว่า คู่นี้ความพร้อมถือว่า เต็มไม่เต็มร้อยด้วยกันทั้งคู่นะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องความพร้อมเพราะว่าเป็นนักมวยมาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับต้นๆนี่ทางด้านฝ่ายแดงถือว่าเก่ามากนะครับต้นๆนี่ก็ถือว่าอาจจะดูคู่คี่สูสีนะครับแต่ว่าท้ายๆปะทะไปแล้วบทเบียดไปแล้วผมก็ยังชอบความหนุ่มความสดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มอาจจะดูไม่ดีแต่ว่า ร่างกายดูดีกว่านะครับหนุ่มสดกว่าห้าวกว่านะครับบทเบียดไปแล้วท้ายๆการยืนระยะน่าจะมั่นคงกว่านะครับทางด้านสถานฟ้าต้นๆก็อาจจะดูต้านไหวนะครับต้านไหวแต่ว่าพอปะทะไปแล้วปลายๆท้ายๆผมมองว่าด้วยความชราวัย33 ปีนะครับอาจจะต้านไม่อยู่นะครับบทเบียดไปแล้วน่าจะมีแกว่งมีแผ่วมียุบให้เห็นเหมือนหลายๆไฟที่ผ่านมานะครับฉะนั้นนะครับวันนี้ผมก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตนะครับชอบไปที่ร่างกายนะครับหนุ่มกว่าสดกว่าบทเบียดไปแล้วน่าจะเหลือเยอะกว่านะครับแรงปะทะดีกว่าน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านสถานฟ้า เสริมพรวิวัฒน์ไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้เรทนะครับเรทเปิดอยู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรอัศวิน 5-3 นะครับได้เปรียบความสดความห้าวแล้วอาจจะดูได้ลอยกว่านิดๆด้วยนะครับวันนี้ผมมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตสดกว่าห้าวกว่านะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านสถานฟ้าเสริมพรวิวัฒน์ที่เริ่มท้ายๆเริ่มจะ ร่างกายเริ่มกรอบนะครับท้ายๆน่าจะมีแกว่งมียุบให้เห็นเหมือนหลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตเรทเปิด 5-3 ส่วนคู่ที่ 4 เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคือนักรบแฟร์เทคนะครับหรือว่าแก่นสวนสศิประภายิมส่วนฝ่ายน้ำเงินศิวกรเกียรติเจริญชัยพิกัด137 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนักรบนี่มัน137 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดส่วนฝ่ายน้ำเงินศิวกรมา 136.8 ขาดไปจุด2นะครับคู่นี้เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับนักรบที่ดูว่าได้รอยกว่าได้สูงกว่าแล้วก็วันนี้เนื้อตัวมาดีมากๆเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนักรบนี่ ทางด้านฝ่ายแดงนักรบนะครับ ก็ 20 ปีนะครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแฟร์เทคนะครับอยู่แถวชลบุรีนะครับโดยมีเสี่ยบรรจงบุษราคำวงเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเข่าในเหนียวแน่นเลยล็อกรัดมัดตีเดินปั้มจับตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเดิมทีก็เป็นมวยเข่าในเหนียวอยู่แล้วนะครับหลังๆนี่มีอาวุธหนักเข้ามาเสริมนะครับมีลูกศอกสั้นอันตรายนะครับแล้วก็ตั้งแต่ย้ายสีเสื้อมาอยู่กับทางด้านแฟร์เทคขึ้นชก2ไฟนี่ฟอร์มสดเลยนะครับชนะรวดทั้ง2ไฟเลยส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินศิวกรนี่ 21 ปีจากสตูลนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับอยู่ในความดูแลของเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับแล้วก็มีโกเกียรติสมเกียรติเลียงประสิทธิ์นะครับให้การสนับสนุนเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องนะครับหลักเหลี่ยมดีดักเตะดักแทงในมีไล่แขนขวางหน้าป้ายหน้าคำเสียบขวางแทงมีลูก เหลี่ยมกระตุกเหลี่ยมกระชากทำให้คู่ต่อสู้นะครับเสียหลักเสียเหลี่ยมเสียทรงเสียอาการมวยเป็นลูกเก่งอีกลูกหนึ่งนะครับฟอร์มก็ถือว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูจะดีกว่านะครับ3ฟอร์มหลังนี่แพ้1แล้วก็ชนะไปถึง2นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่3ฟอร์มหลังก็อาจจะมีชนะ1แล้วก็แพ้ไปถึง2นะครับแต่ว่าคู่นี้สถิติเก่าๆที่เคยพบกันมาแล้วถึง2ครั้งนะครับครั้งแรกนี่เป็นทางด้านนักรบที่ในชื่อใช้ชื่อแก่นสวนนะครับที่เฉือนเอาชนะคะแนนไปได้นะครับแต่ว่าล่าสุดมาชกกันที่เวทีช่อง7สีนะครับเป็นทางด้านศิวกรที่ต่อน้ำหนักให้1ปอนด์นะครับแล้วก็เป็นทางด้านศิวกรที่เบียดเฉือนเอาชนะคะแนนแก้แค้นได้สำเร็จนะครับวันนั้นต้องบอกว่าชกกันได้คู่ขี้สูสียกทางไหนก็ได้นะครับแต่ว่ากรรมการเลือกไปทางศิวกรเกียรติเจริญชัยก็เลยทำให้สถิติชนะคนละ1ครั้งนะครับครั้งนี้ก็เป็นถือว่าเป็นครั้งที่3นะครับที่ทั้งคู่ได้มาเจอกันมาดูว่าสถิติของใครจะเหนือกว่ากันนะครับต้นๆจังหวะฝีมือผมมองว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับชิงทำก่อนอาวุธเร็วกว่านะครับวงนอกเร็วกว่านะครับชิงทำก่อนต้นๆออกนำไปก่อนนะครับท้ายๆมีการป้องกันตัวดีๆไม่สู้วงในมากนักนะครับเพราะว่าทางด้านนักรบนี่เข่าในอาชีพอยู่แล้วนะครับมีไล่แขนไม่ให้คู่ต่อสู้ขึ้นคอดีๆนะครับป้องกันตัวเก็บกันอาวุธคู่ต่อสู้ดีๆผมมองว่าน่าจะประคองตัวเอาชนะคะแนนทางด้านนักรบแฟร์เทคนะครับทำสถิติชนะ2แพ้1ได้สำเร็จนะครับคู่นี้นะครับเรทเปิด19อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับผมก็ยังชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านนักรบแฟร์เทคไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับเรทเปิด19อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินศิวกรนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินศิวกรเกียรติเจริญชัย สำหรับมวยชอบที่ช่อง7สีนะครับผมมองไปที่คู่ที่3รองคู่เอกครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตนะครับเรทเปิด 5-3 นะครับ มวยชอบที่ศึกมวยไทย7สีนะครับมองไปที่คู่ที่3รองคู่เอกมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิต สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการลงทุนตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบนะครับอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกกันทุกตัวเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปด้วยนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ